นี้ก็ได้รับเกียรติจาก ลุงประยงค์ รณรงค์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาคเกษตรตลอดจนเป็นผู้ขับเคลื่อนให้เกิดความเป็นชาวสวนยาง และก็อีกท่านหนึ่งท่านอาจารย์ทวีวัฒน์เครือสาย สมาคมประชาสังคมจังหวัดชุมพรนะครับและพี่พลภานะครับที่เรามาคุยในวันนี้ก็คือประเด็นแรกก็คืออยากให้ ลุงประยงเนี่ยครับได้ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดว่าความเป็นกลุ่มของชาวสวนยางกับการขับเคลื่อนกับการเกิดการพัฒนาเพื่อให้กลุ่มชาวสวนยางเกิดความเข้มแข็งเกิดความมั่นคงในชีวิตเนี่ยครับย้อนหลังมองหน้าถึงพัฒนาการของการขับเคลื่อนหรือการเดินของชาวสวนยางเนี่ยมีการขับเคลื่อนมีที่มาที่ไปอย่างไร การรวมกลุ่มของชาวสวนยางตลอดจนกระบวนการเรื่องของการแปรรูป จนกลายเป็นแผนแม่บทของยางพาราไทย ชุมชนดั้งเดิมเนี่ยหายไปบ้านฉันบ้านคนรู้จักกันแต่พอเรื่องของเกษตรเชิงเดี่ยวเข้ามาเรื่องของเศรษฐกิจเข้ามาทุกคนก็มองในเรื่องปากท้องตัวเองทีนี้เราจะดึงเรื่องของจริยศาสตร์เข้ามาเพื่อฟื้นฟูวิถีชีวิตดั้งเดิมได้อย่างไรบ้าง
นี่คือเรื่องสำคัญมากครับ มันเดินไม่ค่อยได้ มันไปไม่ค่อยรอดก็อยู่ตรงนี้แหละ บางคนนะตั้งตัวเป็นแกนนำคิดว่าจะสร้างคนไว้เยอะๆ เริ่มต้นเราคาดว่าคนนี้แหละเข้าท่าน่าจะไปรอด แต่พอไปสักระยะหนึ่ง พอไปเห็นช่องทางทำมาหากินก็หลุดไปเลย ตรงนี้ผมเสียดาย ผมถึงเตือนตลอดเวลาว่าเราเป็นผู้นำทำอย่างไรก็ตามอย่าเอาเปรียบคนอื่น เมื่อเรามีโอกาสแล้วเผื่อแผ่อย่าเอาเปรียบคนอื่นที่ไปร่วมมือกับใครแล้วก็เอาเขามาเป็นเครื่องมือให้เราได้ประโยชน์อะไรพวกนี้ แล้วเรื่องที่สองคือเรื่องเงิน เงินที่อยู่ในกระเป๋าเราบางทีไม่รู้เงินเราเงินเขา และเรื่องที่สามคือเรื่องชู้สาวสามอย่างนี้ถ้าถือไม่ได้ไปไม่รอดนั่นคือผู้นำผู้ตามก็เหมือนกันนะก็ต้องระวังเวลาเราตั้งใจร่วมมือกันจะทำอะไรแล้วต้องร่วมกันทำให้สำเร็จถ้าไม่สำเร็จเราอย่าเลิกเพราะทำอะไรก็ตามจะมีปัญหาทุกเรื่องเลยแต่ปัญหาทุกปัญหามีทางแก้ถ้าเราแก้วิธีที่หนึ่งไม่ได้อย่าเลิกหาวิธีที่สองวิธีสองแก้ไม่ได้ก็อย่าเลิกหาวิธีที่สามแล้วจะพบสักวิธีหนึ่งที่แก้ได้แนวทางการพึ่งตนเองนี่คือความสามารถที่เราแก้ปัญหาได้ถ้าเราแก้ปัญหาได้หมดเราก็มีความภูมิใจแล้วก็มีความมั่นใจในการที่จะทำเรื่องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นต่อไปได้ ผม เป็นคนด้อยโอกาสทางการศึกษาพอเรียนจบป.4 แล้วไม่ได้เรียนต่อไม่สามารถจะไปทำอย่างอื่นได้นอกจากทำการเกษตรสังเกตเห็นว่าชาวบ้านคนหนึ่งเป็นครูแล้วคนหนึ่งก็เป็นเกษตรกรอยู่บ้านติดกันอายุรุ่นราวคราวเดียวกันและพออายุ60คนที่เป็นครูเขาก็ได้เกษียณแล้วก็มีบำนาญก็เที่ยวสบายแต่คนที่เป็นเกษตรกรอายุเกิน60แล้ว70แล้วยังต้องทำงานหนักยังต้องตากแดดตากฝนคนอยู่ที่เดียวกันอายุใกล้เคียงกันบ้านอยู่ติดกันแต่ต่างอาชีพทำไมที่วิถีชีวิตมันแตกต่างกันเยอะอย่างนี้ผมก็มีความตั้งใจว่าผมจะพยายามเกษียณจากเกษตรกรให้เหมือนข้าราชการเกษียณนอกจากคิดในใจแล้วก็ยังคุยกับเพื่อนๆตอนที่เข้าบวชว่าผมวางแผนชีวิตไว้แล้วนะว่าอายุ55ผมจะเกษียณให้เหมือนกับข้าราชการแล้วผมจะใช้เวลาสัก30ปีในการสร้างบำนาญตั้งแต่อายุ25นี่ผมจะก่อร่างสร้างตัวแล้วพอถึงอายุ55นี่ผมจะเกษียณเขาก็ถามว่าตอนนี้วิถีชีวิตไปถึงไหนแล้วแต่ผมก็ยังตั้งมั่นตั้งใจว่าเกษียณให้ได้เหมือนกันทำการเกษตรลองผิดลองถูกมาเยอะแยะไปหมดเลยในที่สุดผมอายุครบ55ปีแล้วผมประเมินดูแล้วว่าอาชีพที่ผมได้ทำไว้มันสามารถจะทำให้ผมมีกินได้ตลอดชีวิตโดยไม่ต้องร่ำรวยแต่มีความมั่นคงและผมก็ประกาศว่าตอนนี้ผมเกษียณแล้วนะแล้วหลังจากที่ผมเกษียณแล้วผมจะใช้เวลาที่ยังเหลืออยู่ในบั้นปลายชีวิตทำทุกอย่างให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทนเพราะผมมีพร้อมทุกอย่างผมเอาตัวรอดแล้วและผมมีประสบการณ์ที่สามารถจะถ่ายทอดให้คนอื่นเอาไปใช้ได้ด้วยและผมก็ร่วมกันในการที่ใครคิดจะทำอะไรแล้วคิดว่าต้องพึ่งพาอาศัยผู้มีประสบการณ์ความรู้ตรงนี้สามารถจะประสานกับหน่วยงานต่างๆได้ผมก็ได้ทำพร้อมกันในการประสานกับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าทางภาคราชการหรือสถาบันการศึกษาอะไรต่างๆที่ต้องการจะให้คนที่มีความรู้แต่ละด้านมาช่วยกันและผมก็เปิดศูนย์เรียนรู้เพื่อต้องการท้าคนมาเรียงว่าใครอยากรู้เรื่องอะไรให้มาตรงนี้นะผมจะให้รู้ทุกเรื่องที่คุณต้องการจะรู้และผมจะให้รู้บางเรื่องที่ควรจะรู้ด้วยที่จริงผมไม่ได้รู้คนเดียวแต่ผมมั่นใจว่าผมติดต่อหน่วยงานต่างๆในทางราชการที่เขามีนโยบายและผมประสานทางสถาบันการศึกษามากพอสมควรพอเปิดศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาตรงนั้นนะคนที่เข้าไปต้องการจะศึกษาจริงๆก็มีคนที่อยากลองภูมิก็มีเข้าไปผมก็จัดการตรงนั้นได้มันทำให้แนวทางต่างๆที่ผมคาดไว้มันจะดำเนินการไปได้ตามที่ผมต้องการแต่ส่วนสำคัญที่ผมคิดได้ตรงนั้นคือเมื่อปี 2534 ก่อนที่ผมจะมาทำตรงนี้ผมได้มีโอกาสได้รับการคัดเลือกไปดูงานที่ยุโรปผมไปอยู่กับเกษตรกรฝรั่งเดือนหนึ่งใน3ประเทศประเทศฝรั่งเศสเยอรมันเบลเยียมและผมไปเห็นแนวทางต่างๆที่เขากำลังดำเนินการอยู่ผมคิดว่า พวกเราตามหลังเขาตลอดเวลาและตอนที่เราไปพบเขาตอนนั้นเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาจะไปถึงทางตันเขาไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรไปอย่างไรถ้าเรากำลังทำเหมือนเขาอยู่ให้เราควรระวังนี่ผมก็เห็นด้วยว่าถ้าเราตามเขาไปเขาไปถึงทางตันแล้วแต่เรายังไม่ถึงทางตันเราน่าจะมีทางเลี่ยง ผมก็เอาแนวทางต่างๆตรงนั้นมาคิดมาวิเคราะห์โดยไม่บอกใครถ้าผมบอกนักวิชาการเขาก็ไม่เชื่อถือเพราะผมจบแค่ป.4 ถ้าผมบอกชาวบ้านตามที่ผมเห็นชาวบ้านก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะเขาไม่ได้เห็นเหมือนผมเพราะนั้นแนวทางที่ผมทำเรื่องศูนย์เรียนรู้ตรงนั้นมาผมก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าแนวทางที่ทำเหมือนฝรั่งเขาบอกว่าจะไปถึงทางตันแล้วเรากำลังทำตามเขาผมก็หาทางเลี่ยงในการที่ทำอย่างไรไม่ทำให้เหมือนเขาโดยที่หน่วยงานราชการหรือชาวบ้านก็ไม่เข้าใจเราก็ต้องต่อสู้ในทางความคิดกันเสียเวลามากพอสมควรแต่เนื่องจากพอทำขึ้นมาระยะหนึ่งผลที่เกิดมาก็เห็นว่าสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลายคนก็มีความมั่นใจมากขึ้นและผมก็มีความตั้งใจในการศึกษาเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เอาตรงนั้นมาเป็นแนวทางหลักให้การเรียนรู้การพัฒนาการทดลองอะไรต่างๆแต่ส่วนที่ได้รับความยอมรับสูงสุดผมคิดว่าตอนที่ผมได้รับรางวัลแม็กไซไซเพราะแต่ก่อนนะเขาก็ไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่แต่ชาวบ้านนะเขาเห็นด้วยแต่หน่วยงานราชการเขายังไม่มีนโยบายแต่พอผมได้รับรางวัลแม็กไซไซขึ้นมาฝ่ายที่ต่อต้านฝ่ายที่เขา โจมตีอะไรต่างๆอยู่ก็หยุดได้หมดผมก็ได้มีโอกาสเดินทางไปถ่ายทอดไปเผยแพร่เพราะผมบอกว่าผมทำให้เกิดประโยชน์กับผู้อื่นโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทนคำว่าไม่ต้องการสิ่งตอบแทนนี่แหละมันทำให้คนต้องการที่จะให้ผมเข้าไปเกี่ยวข้องเราได้ทำในสิ่งที่ต้องการมากขึ้นแล้วก็ได้เกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษามากขึ้นเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นประสบการณ์แต่ส่วนที่ทำกับชาวบ้านเนี่ยก็คิดว่าเรื่องการพัฒนาอาชีพหลักและต้องมีอาชีพรองและต้องสร้างอาชีพเสริมสามอย่างนี้แหละที่เป็นแนวทางในการดำเนินงานของผม คือส่วนใหญ่ที่เขาทำเรื่องยางพาราแต่ก่อนถ้าใครคิดว่าเขาจะทำเรื่องยางพาราแล้วเขาก็เน้นแต่เรื่องยางพาราอย่างเดียวแต่ที่จริงผมก็บอกกับทุกคนว่าปลูกยางพารานั้นเหมือนเราทำทางอ้อมนะเพราะยางพารามันกินไม่ได้แต่ส่วนที่เรากินได้ทำไมที่เราไม่ทำด้วยเราทำยางพาราและทำยางนั้นมันเป็นเงินแล้วเอาเงินไปซื้อทุกอย่างที่เราต้องกินต้องใช้แต่ทำไมเราไม่ทำตรงนั้นให้มันเป็นทางตรงเลยยางพาราก็ส่วนหนึ่งไว้ทำให้เป็นเงินแล้วก็ไปซื้อของที่เราทำเองไม่ได้แต่ส่วนที่เราทำเองได้เราก็ควรจะทำโดยไม่ต้องไปพึ่งยางอย่างเดียวแต่ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มีเครื่องมืออยู่สองอย่างที่ในหลวงพระราชทานให้เราเกษตรทฤษฎีใหม่นี้คือการพึ่งตนเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงบอกว่าถ้ามีพื้นที่แล้วก็แบ่งออกเป็นนะส่วนหนึ่ง30เป็นแหล่งน้ำ 30% เป็นที่ปลูกพืชอาหารอีก 30% เป็นที่ปลูกพืชที่สามารถเป็นพืชเศรษฐกิจที่แปลงเป็นเงินได้หรือว่าเป็นระบบนิเวศได้แล้ว 10% นะก็เป็น ที่อยู่อาศัยเป็นคอกสัตว์เป็นที่ปลูกผักอะไรต่างๆผมว่าตรงนี้แหละที่ในหลวงสอนเราไม่ให้พึ่งแม้กระทั่งธรรมชาติดินฟ้าอากาศก็ไม่ต้องไปพึ่งตรงนั้นอย่างเดียวถ้าเรามีแหล่งน้ำ 30% นะเราก็สามารถทำได้เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเหมาะกับทุกคนทุกอาชีพและทุกระดับเพราะนั้นทุกคนแต่ละคนไม่เหมือนกันอาชีพของแต่ละอาชีพไม่เหมือนกันถ้าเหมาะกับทุกคนมันต้องไม่ใช่สูตรสำเร็จมีการประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับของแต่ละคนแต่ละอาชีพแต่ละระดับเพราะฉะนั้นถ้าคนที่อยู่ไอ้ที่ที่มันมีแหล่งน้ำมีห้วยมีลำธารมีน้ำไม่ขาดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปใช้ 30% ในการทำแหล่งน้ำตรงนั้นเพียงแต่ว่าเราสามารถจัดการเรื่องน้ำตรงนี้ได้มันก็ทำให้เราลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปส่วนหนึ่งแล้วส่วนที่ทำเป็นอะไรก็ตามต้องดูพื้นที่ที่เหมาะสมไม่ใช่พอคิดว่าจะทำเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่จะทำให้เรื่องยุคใหม่พัฒนาชุมชนก็ทำเนี่ยโคกหนองนาอะไรถ้าที่ไม่เหมาะสมผมว่าอย่าไปฝืนทำแล้วมันจะไม่คุ้มมันจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะไม่ประสบผลสำเร็จหลายอย่างตรงนี้ต้องใช้หลักวิชาการเข้ามาเสริมเรื่องพวกนี้ไม่มีการสอนที่ชัดเจนไอ้พวกเราที่เราทำได้เนี่ยเรามีการเรียนรู้โดยการปฏิบัติลองผิดลองถูกแต่พอมาถึงตอนนี้ผมคิดว่าก็ไม่ควรลองผิดลองถูกเลยนะเพราะผิดแต่ละครั้งมันเสียค่าใช้จ่ายเพราะนั้นไอ้รูปแบบต่างๆหลักวิชาการต่างๆตัวอย่างต่างๆมันมีอยู่เยอะแยะเพราะนั้นคำว่าศูนย์เรียนรู้ของชุมชนเนี่ยจะไปเลือกแบบไหนก็ได้แต่ห้ามเลียนแบบคนที่มาที่ไม้เรียงเหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยที่ผมกำลังทำอยู่ผมบอกว่าห้ามเลียนแบบเพราะต้องที่ใครที่มันความคิดใครความคิดมันแต่เอาวิธีคิดไปประยุกต์ให้เหมาะสมกับของตัวเองได้แนวคิดมันมีความหลากหลายบางครั้งเราคิดไม่ถึงเราไปเห็นของคนอื่นเราก็คิดถึงว่าถ้าเราไปทำในที่ของเราเราทำให้ดีกว่านี้ก็ยังมีอย่างตัวอย่างสวนยางยั่งยืนตามที่เขาบอกว่าทำสวนยางยั่งยืนนี่ผมก็คิดว่าตรงนี้แหละมีปัญหาอีกเพราะทุกคนอยากจะทำแบบเดียวกันแต่พื้นที่ของตัวเองนะมันไม่เหมาะในการทำแบบนั้นเสียดายที่มันแก่เร็วไป <laughs> พอคิดว่าจะทำตัวอย่างตรงนี้มันทำไม่ได้มันทำไม่ไหวแต่พอผมเริ่มต้นน่ะคุณบุญส่งนับทองเนี่ยแกมาเห็นศึกษามาดูและแกกลับไปทำเพราะที่ของแกเหมาะแถวบ้านเราเนี่ยทำ3อย่างครับปลูกยางส่วนหนึ่งปาล์มส่วนหนึ่งต้องมีแล้วก็มีสวนผลไม้ไอ้ที่ที่เหมาะในการทำสวนผลไม้มันมีรายได้เป็นกอบเป็นกำมันมีรายได้ประจำปีนี้ถ้ายางรายได้ประจำวันปาล์มมีรายได้ประจำเดือนผลไม้มีรายได้ประจำปีมันก็ปิดหนทางความยากจนได้ทันทีเลยไม่ต้องร่ำรวยครับแต่นั่นคือความมั่นคงแล้วเราไม่ต้องทำเองยางพอสร้างเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องทำเองปาล์มก็สร้างเสร็จแล้วพอได้รับผลเราก็ไม่ต้องทำเองแล้วก็เราไปดูแลสวนผลไม้มันเป็นความสบายใจการที่เราทำให้เราไม่เป็นหนี้ไม่ต้องลงทุนใหม่ทุกปีนี่คือความยั่งยืนของเกษตรกรผมเป็นห่วงเกษตรกรในภาคอื่นที่ไปเห็นเกษตรกรชาวนาที่เป็นชาวไร่อะไรต่างๆเขาปลูกพืชล้มลุกแล้วเขาก็ต้องมีความเสี่ยงมากแล้วต้องลงทุนใหม่ทุกปีแล้วก็เป็นหนี้ไม่หยุดผมคิดว่าตรงนี้มันเกษียณเหมือนผมไม่ได้หรอกครับคำว่าเกษตรกรรมยั่งยืนนี่ไม่ใช่ทำสวนยางอย่างเดียวมันต้องทำอย่างอื่นด้วย
เพราะว่าส่วนใหญ่คนเราเนี่ยมีทุนที่ไม่เท่ากัน บางคนก็มีสวนยางเป็น100 ไร่50 ไร่ที่เป็นลักษณะของเกษตรแปลงใหญ่
ครับ
แล้วกลุ่มที่เป็นเกษตรแปลงย่อยหลักมีสัก10 ไร่เนี่ยก็ยังมีความแตกต่างเกิดขึ้นกันในทีนี้อยากให้อาจารย์ประยงช่วยแนะนำหนึ่งว่าลักษณะความแตกต่างในลักษณะสองแบบเนี่ยสำหรับคนที่มีทุนน้อยมีพื้นที่น้อยในการทำเกษตรเนี่ย จะมีข้อแนะนำข้อเสนอให้กับ สองกลุ่มนี้อย่างไร
คนที่เป็นเกษตรกรรมแปลงใหญ่ถ้าทำแต่สวนยางอย่างเดียวก็มีปัญหาเหมือนกันถ้าราคายางลงมา30 บาทหรือต่ำกว่า30 บาทเมื่อไหร่เจ๊งนะเพราะไม่มีคนกรีดเราก็จ้างเขากรีดพอไม่มีคนกรีดถ้าเขาให้เขาอยู่ได้ก็ต้องให้เขามากกว่าเจ้าของสวนนะ ถ้าราคายาง60 70ไปเนี้ยให้เจ้าของสวน 60% คนกรีด 40% ได้แต่ถ้าราคายางลงมาแค่30 บาทคนกรีดจะเอา60นะจะให้เจ้าของสวน40เท่านั้นแหละเพราะคนกรีดมันอยู่ไม่ได้ ค่าใช้จ่ายของครอบครัวเขาสูงไอ้ตรงนี้แหละส่วนหนึ่งของเป็นปัญหาของสวนยางรายใหญ่แต่สวนยางแปลงเล็กถ้าเราทำแต่ยางอย่างเดียวไม่พอกินครับขนาด10 ไร่15 ไร่เนี่ยถ้าเรามีแต่รายได้จากยางอย่างเดียวไม่พอเลี้ยงครอบครัวเด็ดขาดยางนั้นผมว่าเป็นพืชอัศจรรย์ที่สามารถจะแก้ปัญหาความยากจนเดือดร้อนได้ทันทีเลยสมมติว่ามียางสัก100 ต้นหนึ่งในครอบครัวนะ นอกจากนั้นเราทำอย่างอื่นแต่มียางสัก100 ต้นหนึ่งเวลามันเกิดปัญหาอุปสรรคกระทันหันขึ้นมาเช่นในวันนี้เราไม่มีเงินเลยมีเงินไม่ถึง100 บาทในครอบครัวพรุ่งนี้ลูก2 คนต้องไปโรงเรียนถ้าเราไม่มียางสัก100 ต้นนี่เราต้องไปกู้คนนะเพื่อมาได้อาหารเช้าและลูกไปโรงเรียนแต่ถ้ามียางสัก100 ต้นหนึ่งตี 4ตื่นไปกรีดยาง พอ6 โมงเก็บยางไปขายขายได้ทันทีเลยครับได้ทันทีเลยพอลูกไปโรงเรียนมีไอ้ซื้อข้าวสารอะไรนั่นคือการอัศจรรย์ของยางเพราะมันไม่มีที่เขาปฏิเสธไม่ซื้อยางไม่มีเลยครับแล้วขายได้ตั้งแต่น้ำยางสดขี้ยางยางแผ่นยางอะไรขายได้รายย่อยก็สามารถอยู่ได้แต่เราอย่าไปขวากชีวิตกับยางอย่างเดียวพวกรายย่อย
การขับเคลื่อนความเป็นกลุ่มชาวสวนยาง เพื่อให้เกิดความเป็นชาวสวนยางยั่งยืนเนี่ย ก็จะมีคณะทำงานในการขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นภาคประชาสังคมและอีกหลายกลุ่มหรือภาควิชาการที่มาทำงานร่วมกันท่านอาจารย์ช่วยให้ คุยให้กำลังใจกลุ่มที่กำลังทำงานณตอนนี้
ตอนนี้น่าทำกับเพราะนโยบายของรัฐบาลเขาเอื้อเรื่องเกษตรแปลงใหญ่แต่ไม่ใช่แปลงใหญ่คนเดียวนะหลายๆคนมารวมกันเป็นแปลงใหญ่ตรงนี้มันน่าจะต้องมีเครื่องมือผมคิดว่าก็เป็นองค์กรของเกษตรกรนี่แหละไม่ว่าสหกรณ์กลุ่มองค์กรอะไรต่างที่เป็นความร่วมมือกันในการยกระดับอาชีพของตัวเองคือพัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพแล้วให้มีปริมาณเพียงพอในการทำธุรกิจยางเนี่ยแต่ก่อนที่ผมทำมาก็มีปัญหาเยอะเพราะ ต่างคนต่างทำแล้วคุณภาพไม่ตรงกับความต้องการของตลาดนี่คือแนวคิดผมตั้งแต่ปี 25 และพอปี 27 นะพวกเราได้ข้อสรุปเห็นด้วยในตรงนี้ก็ประมาณ 37 ครอบครัวเห็นด้วยไอ้ที่เราทำยางผมทำยางอย่างดีเอาไปถึงพ่อค้าเขาเอามาโชว์ว่ามันสวยจริงๆมันสวยมากเลยแต่ผมให้ราคาสูงไม่ได้เพราะของคุณมันนิดเดียวมันไม่พอเวลาเอาไปคละกับของคนอื่นของคุณก็ไม่มีค่าอะไรเลยเราได้คำพูดของพ่อค้าแบบนี้มารวมตัวกันแล้วทำยางให้คุณภาพดีตรงกับความต้องการของตลาดแต่ปริมาณมันเพียงพอเราถึงเอาน้ำยางของแต่ละคนมารวมกันและผลิตด้วยคนคนเดียวถ้าผลิต20 คนนะอย่างน้อยก็ออกมา10 แบบมันไม่มีสม่ำเสมอที่เป็นแบบเดียวกันนะเราเอาน้ำยางที่บริสุทธิ์เหมือนกันหมดมารวมกันแล้วก็ผลิตด้วยคนคนเดียวที่มีฝีมือก็ทำให้คุณภาพออกมาหนึ่งเดียวคือเราต้องศึกษาตลาดว่าตลาดต้องการยางแบบไหนเราก็ผลิตให้ตรงกับความต้องการของตลาดแต่พอเราทำของดีตรงกับความต้องการของตลาดเขามาขอซื้อไอเราไปขอให้เขามาซื้อเขาก็กำหนดเงื่อนไขเราแต่พอเขามาขอซื้อเราเราก็เป็นกำหนดเงื่อนไขขึ้นมาเราสามารถจะกำหนดได้ว่าเราจะขายแบบนี้ทำอย่างนี้เพราะผมสามารถจะทำยางชั้นดีที่เป็นคุณภาพที่หนึ่งของเอเชียแล้วมันตรงกับความต้องการ ของตลาดที่ยุโรปอเมริกาเพราะ สมัยนั้นเขาเริ่มเป็นโรคเอดส์แล้วเขาต้องการยางคุณภาพสูงนี้ไปทำเครื่องมือแพทย์ผมก็ผลิตตรงกับความต้องการของตลาดแต่เนื่องจากยางคุณภาพนี้มันมีน้อยความต้องการมันสูงเขาก็มาแย่งกันซื้อผมก็กำหนดได้ทันทีเลยผมขายยางสมัยนั้นสูงกว่าราคายางรมควันชั้นหนึ่งที่ประกาศตลาดกลางหาดใหญ่ผมดังตั้งแต่นั้นแหละ <laughs> ดังจากเรื่องยาง ที่ผมได้รางวัลแม็กไซไซก็เพราะผมดังเรื่องยางเขาคิดว่ายางเนี่ยรัฐบาลยังแก้ไม่ได้ปัญหาแต่เกษตรกร
แก้ได้
สามารถจะมาแก้ได้โดยที่เริ่มต้นความคิดจากผมผมถึงได้รับรางวัลแม็กไซไซที่ผลิตตามกระแสนี่ผมว่าไปไม่รอดสักอย่างหนึ่ง
แส ครับ
ยิ่งรัฐบาลส่งเสริมให้ทำแบบไหนแล้วทำพร้อมกันทั่วประเทศนี้เขาทำแต่เรื่องการผลิตแต่เขาไม่คิดไอ้จบว่าผลิตแล้วเอาไปไหนถ้าขายขายให้ใคร
ครับ ครับ
ถ้าขายไม่ได้จะทำอย่างไรอ่ะเขาไม่คิดตรงนั้นแต่เวลาพวกเราทำที่เรามีองค์กรของเรา เราคิดจบ
ครับ
คิดตั้งแต่เริ่มต้นการผลิตแล้วเราจะทำคุณภาพขนาดไหนคุณภาพขนาดนี้ตลาดอยู่ตรงไหนใครต้องการผมจะเน้นเรื่องแผนตลอดเวลาแผนชีวิตแผนอาชีพแผนการเงินแผนสุขภาพอะไรต่างๆ
เลยว่าได้ ครับ สุขภาพ
4แผนที่ผมไปใส่ไว้ใน
ครับ
มหาลัยชีวิต
ครับ
มหาลัยชีวิตต้องเรียน4แผนของผมนี่แหละ เมื่อตอนเราแก่แล้วมันทำยากนะ
ครับ
แต่มันต้องเริ่มต้นมาก่อนนะแม้แต่ข้าราชการต้องทำงานมาไม่ต่ำกว่า25 ปีถึงได้บำนาญนะ
ใช่ใช่
ผมวางแผนเหมือนกับข้าราชการเหมือนกันนะเพราะผมคิดว่าผมต้องทำงานหนักสัก30 ปีผมถึงมีบำนาญในที่สุดก็ทำได้ครับแต่ว่าถ้ามาถึงตอนอายุ50-60แล้วจะไปสร้างบำนาญนี่ผมว่าแรงก็ไม่มีเอาอะไรมาทำ <laughs> บางทีนี่ก็ยังไม่หมดต้องเริ่มวางแผนชีวิตไว้เลยทำได้ครับทำให้เกิดความมั่นคงเกิดความยั่งยืนอาชีพเราที่เราพยายามสร้างไว้ต้องกำหนดเป็นขั้นเป็นตอนว่าเมื่อถึงระดับไหนแล้วก็จะมีความมั่นคงที่จะมีผลตอบแทนเราทำไม่ไหวแล้วยังมีผลตอบแทนให้เราได้อยู่และส่วนหนึ่งเราก็ต้องให้มันหมดหนี้ตั้งแต่อายุไม่เกิน50ถ้าอายุ50แล้วเรายังมีหนี้มันทำอะไรยากผมมีแผนเรื่องการแก้หนี้แต่ก่อนผมเป็นหนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับเป็นหนี้ธกส.เพราะเราต้องไปกู้ทุกครั้งทำอะไรต้องไปกู้ทุกครั้งแต่ในที่สุดพอผมวางแผนในการแก้ปัญหาเรื่องหนี้พอผมหมดหนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้สะสมก่อนนะเราหาเงินไปชำระหนี้แต่พอเราหมดหนี้เงินที่เราหาได้เราก็สะสมไว้เป็นบำนาญบำนาญที่เป็นเงินก็ส่วนหนึ่งอย่างอื่นที่เป็นผลตอบแทนที่จะเข้ามาเสริมเรื่อยๆก็ต้องมีส่วนหนึ่งด้วยช่วงหนึ่งที่เราจะต้อง มีการปรับไม่ใช่ทำการเกษตรเหมือนเดิมแล้วจะอยู่ได้เพราะปัจจุบันนี้มันมีอะไรต่ออะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเยอะมากเพราะนั้นเครื่องมือที่เราใช้ก็ต้องใช้3ส่วนคือประสบการณ์ของเราที่ ผ่านอะไรต่ออะไรเยอะแยะมาแล้วส่วนหนึ่งอันนั้นยังเอามาใช้ได้แต่ไม่พอครับตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงเราต้องใช้วิชาการเข้ามาเสริมแล้วนอกจากวิชาการแล้วเทคโนโลยีสมัยใหม่ถ้าบวกกับ3ส่วนนี้คือประสบการณ์วิชาการเทคโนโลยีเข้ามา เราก็เป็นคนทันสมัยได้ถึงคนแก่ก็ทันสมัยได้ครับเกษตรกรไม่เหมือนอย่างอื่นนะผมไปทำสวนตรงนั้นครั้งแรกผมนอนทำอยู่ที่กระท่อมผมสร้างกระท่อมและผมใช้โทรศัพท์มือถือนี่แหละและผมนอนทำงานอยู่ตรงนั้นทุกอย่างมันจะมาตามที่เราต้องการเลยมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ส่วนสำคัญที่สุดก็คือแผนนี้มันจะมีเป้าหมายไม่ใช่สเปะสปะแล้วขั้นตอนจะไปสู่เป้าหมายเราทำไว้เสร็จแล้วว่าขั้นตอนที่1ที่2ที่3มันเป็นอย่างไรเราไม่ต้องไปตามกระแสเราไปตามเป้าหมายตามขั้นตอนที่เราวางไว้มันจะลดความเสี่ยงและเราจะไม่ผิดต้องไม่ผิดพลาดเด็ดขาดผิดพลาดเมื่อไรเป็นหนี้เพิ่มทันทีเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องหนี้ เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องป้องกันตัวให้ได้ผมเห็นเกษตรกรที่โวยวายไปเรียกร้องให้รัฐบาลประกันราคามั่งไปชดเชยอะไรต่างๆผมว่าอันนั้นมันไม่ใช่มันเป็นเครื่องมือในการหากินของนักการเมืองอะไรต่างๆมากกว่าครับ